สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้ Skywalk ที่เชื่อมต่อ บี ที เอส ปากน้ำแล้วก็หอชมเมืองสมุทรปราการแล้วก็ศาลากลาง เปิดแล้วนะคะนี่ตรงดูนะคะตรงนี้คือหน้ากรมที่ดินเลย ให้เพื่อนดูนิดนึงสมมติใครจะมาที่สำนักงานที่ดินนี่ได้เลยนะคะ ตรงนี้เลยใครที่ไม่อยากเอารถมานะคะนั่ง บี ที เอส มาแล้วก็เดินมาค่ะ มาลงได้เลย ที่หน้าสำนักงานที่ดินนะคะ ไกลๆนู่นคือหอชมเมือง อันนี้ใครจะมาสถานีตำรวจก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ Skywalk กันนะคะ จากสำนักงานที่ดินนะคะเราจะขึ้น Skywalk ไปเลย สะดวกค่ะ มีบันไดเลื่อนขึ้นลงเฮ้ยฝนตก <laughs> ได้ยินเสียงฝนไหมคะยังหนักเลยโอ้ยสุดยอดนะเราไม่เปียก ถ่ายย้อนให้ดูค่ะข้างล่าง อันนี้จะเป็นจากหน้าสำนักงานที่ดินนะคะแล้วเราก็ขึ้นมาแล้ว นี่ นะคะเรามาดูค่ะเรามาดูบรรยากาศกัน เดี๋ยวเราเดินไปนะคะจากตรงนี้เนี่ย ไปเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวขวา เห็นไหมคะทางเขียวๆนู่นแล้วก็จะเข้าชั้นสองของหอชมเมืองได้เลย